ฝรั่งเศสล็อคดาวน์รอบสามจนถึงสิบพฤษภาคมหกสี่ ก็ขอแสดงความเสียใจกับทีมฝรั่งเศสนะครับที่ก่อนหน้านี้เป็นประเทศเริงร่ามาตั้งหลายเดือนเข้าออกกันเป็นว่าเล่นตอนนี้กลายเป็นปิดกั้นไปซะแล้ว จากของเดิมคือยังไม่ได้เปิดมาตั้งแต่คือล็อกมาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ แล้วของเดิมก็คือรอบแรกเหมือนกับว่าจะสิ้นสุดตอนกลางเดือนมีนาคมหรือยังไงนี่แหละเสร็จแล้วก็ประกาศต่อเลย ตอนเนี้ยเขาจากข่าวที่เคยพูดเนี่ยเขามีว่าให้บางประเทศเข้าได้แบบเหมือนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวลงลิงก์ทั้งหมดไว้ใต้วิดีโอก็ตรงเนี้ยจะมีอยู่แต่ว่าจะไม่มีชื่อไทยแลนด์อีกต่อไป ไม่รู้ทำไมไปทะเลาะกันหรือยังไงทำไมไม่มีไทยแลนด์เนี่ยตรงเนี้ยที่ออฟไฮไลท์ไว้เนี่ย มี ยู เค ด้วยนะแต่ไม่มีไทยแลนด์นะเนี่ยมี Japan มีออสเตรเลียจิงโจ้นิวซีแลนด์อีกแล้วสิงคโปร์ South Korea เกาหลีใต้เนี่ยไม่มีไทยแลนด์เออไปทำอะไรเขาไว้อะ ก็คือออฟเลยคิดว่าตอนนี้น่าจะยื่นวีซ่าไม่ได้ แล้วเกิดเราจะเช็คก็คือเดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้เนี่ยหน้านี้น่ะเช็คเลยเนี่ยมีชื่อไทยแลนด์โผล่มาเมื่อไหร่เนี่ยอัปเดตล่าสุดแล้วยี่สิบสี่มีนาเนี่ยเอ่อมีชื่อไทยแลนด์โผล่มาเมื่อไหร่ก็คือได้ไงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ก็อาจจะใจเย็นนิดนึงว่าเขาอาจจะล็อกถึงสิบพฤษภาแต่เขาอาจจะเพิ่มชื่อไทยแลนด์มาเป็นประเทศยกเว้นทีหลังก็ได้ใครจะไปรู้อะเนาะ ไม่งั้นก็น่าแปลกอะว่าล็อกต่อรอบสามแล้วแต่ว่าดันมีชื่อประเทศพวกนี้โผล่มาให้ให้เข้าได้เหมือนปกติได้ยังไงอย่างเงี้ยก็คือเราก็หน้าเนี้ยเรากดตรงรูปลูกโลกเนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นมาว่ามีชื่อไทยแลนด์หรือยัง เรามาดูสถิติโควิดฝรั่งเศสนะครับข้างบนติดเชื้อข้างล่างเสียชีวิต สังเกตว่าหลังๆกลับมาขึ้นอีกแล้ว หลังจากที่เราเคยชื่นชมมาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนธันวาที่ลดลงมาจนถึงประมาณนี้เสร็จแล้วก็โอ้เดี๋ยวต่อไปคงจะดีขึ้นเขาฟื้นตัวเร็วนะช่วงนั้นถ้าเทียบกับประเทศอื่นปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่มีลดลงครับมีแต่ stable แล้วก็เพิ่มขึ้นแต่สังเกตว่าการเสียชีวิตไม่ได้เพิ่มตามนะแต่ว่าการติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็เลยกลายเป็นว่านี่คือสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ต้องต่อมาตรการอะไรเงี้ย ข่าวนี้จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับก็ออฟคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำ ตัวประธานาธิบดีเองนั่นแหละเพราะเคยประชดไว้ไงเพราะว่าเขาเนี่ย ยังคงให้ ชาวยุโรปด้วยกันเข้าสู่ฝรั่งเศสได้ก็หมายความว่าถ้าเราเข้าทางพรมแดนเนี่ยมันก็น่าจะได้นะน่าจะนะไม่ได้ confirm แต่ว่ากับประเทศ third country คือนอกยุโรปทั้งหมดเลยเนี่ยเขาไม่ให้อ่าตอนหลังๆมีโผล่ที่ออฟบอกเมื่อกี้มาใช่ไหมญี่ปุ่นเออสิงคโปร์หรืออื่นๆที่ออฟพูดเนี่ยแต่ไม่มีไทยแลนด์ ช่วงแรกคือเขาห้ามพวกนอกยุโรปหมดเลยไม่ให้เข้าตอนหลังเขาโผล่ชื่อมานิดหน่อย อย่างเงี้ยก็คือประเทศเสี่ยงต่ำเนี่ยดันไม่ให้เข้าแต่ประเทศในยุโรปด้วยกันที่เสี่ยงสูงกว่าก็ยังให้เข้าอยู่แล้วตอนนั้นเขาก็บอกว่านโยบายของเขาคือจะไม่ล็อกดาวน์ในประเทศ ก็คือให้คนได้ใช้ชีวิตตามปกติแต่เขาจะปิดกั้นนอกประเทศคือปิดกั้นพวก third country คือประเทศที่สามแทนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่านี่คือนโยบายที่ผิดพลาดหรือเปล่า คือเอาไม่ได้บอกว่าคิดถูกนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตามในข่าวก็คือการล็อกดาวน์ครั้งที่สามนี้ก็จะไป สิ้นสุดที่ สิบ พฤษภาคม แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมาดูว่าจะต่ออีกหรือเปล่า แต่เชื่อว่าคงต่อได้อีกไม่มาก เพราะว่ายังไงมันก็ใกล้หน้าร้อนแล้วอะใช่ไหม ครับตรงนี้คือปารีสเขาบอกว่าปารีสล็อกดาวน์แต่ว่าคิดว่าน่าจะทั้งประเทศนั่นแหละ หรือเฉพาะปารีสว่ะ <laughs> ถ้าเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยนะเออแต่แต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าปารีสล็อกก็เราก็ไปลงปารีสอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมฉะนั้นน่าจะเอาเอาเป็นว่ารายชื่อตรงเนี้ยที่ให้ดูเนี่ยไม่มีไทยแลนด์ฉะนั้นก็เลยคิดว่าไทยแลนด์ยังเข้าไม่ได้นะแต่อาจจะลองถามสถานทูตดูอีกทีก็ได้ แล้วแต่ก็คือเมืองปารีสเนี่ยก็จะไปล็อกดาวน์อีกเป็นเดือนเลยเริ่มต้นตั้งแต่สิบเก้ามีนาคมเพราะว่าความกลัวของเวฟสามซึ่งนายกคือประเทศนี้เขามีทั้งนายกและประธานาธิบดีนะนายกก็บอกว่า เขาต้องประกาศ long limit lockdown คือเป็นไงวะ long limit lockdown เอ่อสำหรับนี่อ๋ออ๋อนี่ไงทั้งประเทศจริงๆด้วยสำหรับปารีสแล้วก็พื้นที่อื่นๆในประเทศฉะนั้นน่าจะล็อกทั้งประเทศเหมือนเดิม เพราะว่ามีผู้ป่วยผู้ป่วยหนักของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่อยู่ในการดูแลมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะทำต่อไปอีกสักประมาณสี่สัปดาห์เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าวันที่พูดข่าวก็ปลายเดือนมีนาอีกสี่สัปดาห์ก็ต้องปลายเดือนเมษาแล้วมันสิบพฤษภาได้ไงวะ ข้อจำกัดนี้ก็จะประกาศใช้ในสิบหกพื้นที่ทั้งปารีสแล้วก็อื่นๆนั่นแหละ ยังไงก็ตามอันนี้อาจจะไม่ได้เคร่งครัดเท่าการล็อกดาวน์ครั้งก่อนก็อย่างที่บอกอ่ะครั้งที่แล้วที่บอกว่าปิดกั้น third country แต่ว่าไม่ล็อกดาวน์ในประเทศตอนนี้คือคิดผิดหรือยังไงคือจะกลับมาล็อกดาวน์แต่บอกว่าจะไม่เคร่งครัดเท่าการล็อกดาวน์ครั้งก่อนคือที่บอกว่าล็อกครั้งที่สามเพราะว่าครั้งแรกก็คือเดือนพฤศจิกายน อ่าเสร็จแล้วก็เลื่อยมาจนถึงประมาณมกรามั้งที่ล็อกแบบในประเทศอ่าแล้วพอ กุมภาอย่างที่บอกก็คือบอกว่าเออในประเทศจะไม่ล็อกนะแต่ว่าจะห้ามนอกประเทศอ่าแล้วตอนนี้จะกลับมาล็อกในประเทศแต่บอกว่าจะไม่เคร่งครัดเท่าของเดิม ก็คือธุรกิจที่ไม่จำเป็นก็ยังโดนปิดอีกอยู่ดีครับก็โดนลูกหลงตลอด แล้วก็ในพื้นที่ที่มีการประกาศใช้ก็คือจะถูกห้ามออกจากบ้านอ๋อแต่ว่าโรงเรียนแล้วก็ร้านค้าที่จำเป็นรวมถึงร้านหนังสือ <laughs> ยังคงเปิด <laughs> แสดงว่าร้านหนังสือนี้จำเป็นนะสั่งออนไลน์ก็ได้นี่ ก็ที่บอกห้ามออกนี้ไม่ใช่ห้ามออกถาวรเอ้ยไม่ได้ห้ามออกเลยคือยังออกไปข้างนอกได้เพื่อออกกำลังกายไม่เกินสิบกิโลเมตรจากบ้านจำได้ว่าประเทศฝรั่งเนี่ยเขามีสวนอยู่เป็นทุกหย่อมหญ้าเลยนะคือเดินเดินไปนิดนึงเจอสวนเดินเดินไปนิดนึงเจอสวนนะถ้าเกิดว่ามาของประเทศเราเหรอสิบกิโลเมตรเนี่ยยังไม่อาจจะไม่มีสวนอะไรเลยก็ได้นะไปเดินดมฝุ่นเอา ก็คือออกไปได้มากที่สุดไม่เกินสิบกิโลเมตรรอบบ้านแต่ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปพื้นที่อื่นของประเทศยกเว้นแต่ความจำเป็นมากจริงๆเลย ก็คือเขาจะมีแบบฟอร์มให้กรอกนั่นแหละเราก็ต้องถือไปเสร็จแล้วก็มีคนตรวจเมื่อไหร่ก็ต้องเอาให้เขาดู นี่ไงนี่ไงก็คือจะต้องกรอกฟอร์มเสร็จแล้วก็อธิบายให้เขารู้ว่าทำไมจะต้องออกจากบ้านโอ้โห ก็ฝรั่งเศสเคยมีเคอร์ฟิวก็ไอ้ที่ห้ามออกจากบ้านนี่แหละตั้งแต่สิบหกมกราคมแล้ว ก็มีแผนจะทำแค่สิบห้าวันแต่ว่าก็ไปมาก็ทำเคยล็อกมาแล้วก็จะได้ใจล็อกต่อไปอีก ก็อันเดิมเคอร์ฟิวตั้งแต่หกโมงเย็นเลยนะแต่ตอนนี้จะเคอร์ฟิวหนึ่งทุ่ม ตอนนี้มีการติดเชื้อ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น คนต่อวัน ก็ดูจากกราฟเนี่ยตอน ที่ลดลงมาใหม่ๆก็เหลือประมาณหมื่นกว่าหรือเกือบหมื่นใช่ไหมตอนนี้พุ่งกลายเป็นแบบเกือบ สามหมื่น หรือ สามหมื่น กว่าต่อวัน ก็ไม่แปลกที่เขาจะทำแบบนี้แต่แค่ว่ามันผิดพลาดตรงที่ ที่บอกว่าไม่ล็อกในประเทศแต่ล็อกคนที่มาจากนอกประเทศเนี่ยคือรับประเทศเสี่ยงต่ำก็ได้ แต่ที่น่าแปลกคือที่เพิ่งประกาศไปว่าจะยกเว้นให้หลายประเทศซึ่งซึ่งไม่มีไทยนะแต่ดันมีอังกฤษอยู่ด้วยเนี่ย ก็คือไม่กลัวอังกฤษแล้วหรือยังไง คือคือเราก็รู้เหตุผลอยู่แหละว่าอังกฤษตอนเนี้ยเขาดีขึ้นเยอะแล้ว เขาดีขึ้นแต่จริงๆต่อให้อังกฤษเข้าได้เนี่ยนะแต่ความเป็นจริงคือตัวอังกฤษเองเพิ่งพูดข่าวไปว่าเขาเองก็ห้ามคนออกนอกประเทศยกเว้นเหตุจำเป็นเช่นเดียวกันฉะนั้นต่อให้เปิดให้อังกฤษอังกฤษก็มีคนอังกฤษมาน้อยอยู่ดีแล้วก็เดี๋ยวทางฝรั่งเศสก็จะเริ่มกลับมาฉีดแอสตราเซเนกาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าทางหน่วยงานหนึ่งเขาก็บอกว่ามันปลอดภัยอ่าครับฉะนั้นกล้าฉีด ก็กลายเป็นว่าการล็อกครั้งนี้ก็จะครบรอบหนึ่งปีพอดีตั้งแต่การเวฟหนึ่งก็คือประมาณเมษายนปีที่แล้ว แต่ครั้งที่แล้วเขาไม่ได้ล็อกนานเขาล็อกตั้งแต่สิบเจ็ดมีนาเนาะแต่แล้วก็ใช้เวลาห้าสิบห้าวันไปจบที่สิบพฤษภาเหมือนเดิมเหรอแต่รอบนี้เริ่มตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้ว แล้วก็ถ้าไปถึงพฤษภาคมปีนี้ก็คง ห้าเดือนเลยอ่ะ คือเรื่องของ British Variant เนี่ยก็คือเชื้อกลายพันธุ์จากอังกฤษเนี่ยมันเป็นปัจจัยจริงๆเพราะว่าตอนนั้นก็อย่างที่ให้ดูกราฟคือพอต้นเดือนธันวาก็ทำท่าจะดีขึ้นอยู่แล้วเชียวก็ดันมีข่าวเรื่องเชื้อกลายพันธุ์จากอังกฤษโผล่มาใช่ไหมมันก็เลยทำให้แต่ละประเทศเนี่ยจะต้องกลับมาล็อกดาวน์กันต่อที่ตอนนั้นยังคุยว่าเออคริสต์มาสเนี่ยเขาน่าจะ เปิดเนาะหรืออะไรก็คือก็เปิดไงแต่ว่าเปิดแบบว่าการจำกัดมากๆเหมือนเขาเคยตั้งตัวเลขเอาไว้อะแล้วเขาผิดหวังเพราะว่า เดือนกุมภาเขาเคยตั้งว่าจะพยายามไม่ให้มีคนติดเชื้อเกิน สองหมื่น คนปรากฏว่าผิดหวังไงที่ให้ดูตัวเลขกลายเป็น สามหมื่น กว่าคนต่อวันฉะนั้นก็เลยว่าเป็นเหตุที่ทำให้ต้องกลับมาล็อกอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าก็คือการติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่แล้ว ครับ ตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าเป็นถึงแม้เขาจะเริ่มฉีดวัคซีนกันแล้วก็จริงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังฉีดได้แต่กลุ่มเสี่ยง แล้วก็ยังฉีดกันไม่มากพอ แล้วก็ยุโรปเห็นมีบางประเทศก็ยังบ่นว่ายังได้วัคซีนไม่ครบ ตามจำนวนเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ฉะนั้นก็ต้องรอให้ฉีดกันไปให้เยอะมากกว่านี้เสร็จแล้วก็ต้องรอดูผลอีก ก็เชื่อว่าพอใกล้หน้าร้อนแล้วทุกอย่างมันก็ต้องผ่อนคลายขึ้นนั่นแหละนะครับ ไม่งั้นแล้วก็คือกลายเป็นว่าจะปิดทั้งปีเลยจะทนกันได้อย่างไรนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆที่อยู่ฝรั่งเศสอยู่แล้ว ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถเล่าให้เราฟังได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ